แม่บ้านไปได้เอาถุงมือขึ้นมาค่ะ เนี่ยเวลาตัดนะคะน้ำนมจะหยดติ้งติ้งติ้งประมาณเนี่ยค่ะ เห็นไหมไปเก็บมาตำแจ่วแล้วค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านจะ พาเดินขึ้นไปป่าหลังบ้านอีกเช่นเคยเนาะค่ะเห็ดหาดหรือเห็ดน้ำนมเห็ดหลังแหล่เห็ด หลังดำก็ว่ากันไปออกแล้วค่ะ ไปเก็บกันเลยค่ะหลังบ้าน หยิบตะกร้าเตรียมไปเลยค่ะ เนี่ยเดินลงมาก้าวสองก้าวก็ถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ เอาค่ะเนี่ย เดินขึ้นไปกันเลยค่ะ เห็ดกำลังงามเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ นี่คือเห็ดน้ำนมเนาะค่ะเนาะ ดูจุ่มนี่ค่ะ จุ่มนี่ จุ่มนี่ค่ะ จุ่มนี่งามค่ะ ดู แม่บ้านจะพาเก็บเลยนะคะแม่บ้านไปได้เอาถุงมือขึ้นมาค่ะ เนี่ยเวลาตัดนะคะน้ำนมจะหยดติ้งติ้งติ้งประมาณเนี่ยค่ะ เห็นไหม ถ้าโดนเล็บเนี่ยดำค่ะ เห็นไหมแม่บ้านเก็บวันเล็บดำยังทันได้หายค่ะ ค่ะตัวทาสก็มาจองแม่บ้านขออนุญาตเอามีดตัดขาเลยเนาะค่ะง่ายดีค่ะ นะ เห็นไหม น้ำนมเพิ่นจะหยดเนี่ยค่ะ นี่คือเห็ดหาดหรือเห็ดน้ำนมเนาะค่ะเนาะ สีนวลๆเขาเรียกว่าสีอะไรเนาะนี่เนาะ ดอกน้อยๆก็เยอะมากนะคะ ดอกนี่กำลังอ่อนๆเลย แต่ดอกงามๆดูดอกนี่ค่ะ เนี่ยเถาแล้วตัวถาดกินเลยค่ะเวลาเรากรีดนะคะดอกนี้แม่บ้านบ่เอาค่ะเนี่ยน้ำนมก็จะออกประมาณเนี่ย เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง นั่นนะ เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมเนาะค่ะเนาะ แต่แม่บ้านจะเอาเห็ดหาดเนี่ยค่ะ ดอกน้อยๆ ดอก เห็ดดินดอกเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ดอกเนี่ยค่ะ เฒ่า ดูก่อน ก่อนนี่มีตั้งสามดอก ดอกน้อยๆ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งชนิดหนึ่งนะคะ เห็ดผึ้งดำ กินได้ค่ะ ดอกที่สองค่ะ ดูดอกนี่ค่ะ ดูดอกนี่ ใหญ่มาก ดูค่ะ ดูเห็ด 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 เห็ด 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 เห็ดนะคะนะ เฒ่าก่อนค่ะ อันบ่เฒ่าเนาะค่ะนะ เป็นบ่เฒ่า ยางติดมือเล็บดำเลย ลูกเขียดน้อยค่ะ เห็นไหมคะ น่ะ น่ะ นะคะ นะคะ ขาแน่นๆเลย แน่นๆเลย ได้ตะกร้าหนึ่งพอดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ปะ ไปล้าง ล้างขั่วกันเลยค่ะ จุดนี้อีหลีค่ะ เดินขึ้นไปนั่นก็ได้เก็บแล้วค่ะ เห็ด เห็ดเผิ้งก็ออกค่ะ เห็นอยู่ดอกเดียว แต่ว่าเห็ดเผิ้งขมเยอะมาก แล้วก็เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดหลังแดงและเห็ดหลังแหล่ แต่บ่ทันในนั่นค่ะ ทันตัวทาสค่ะ ตัวทาสเอาไปกินหมด ได้เห็ดหลังแหล่ดอกเดียว เพราะว่าตัวทาสค่ะ เข้าบ้านเอาไปล้างเลยเนาะค่ะเนาะ เข้าบ้าน เข้าบ้านเอาไปล้างเลยค่ะ นี่ค่ะแม่บ้านก็จะเอามาล้างขั่วเห็นไหมคะแต่เราบ่ใส่ถุงมือเนี่ยค่ะ เห็ดตัวเนี่ยนะคะ จะทำให้มือดำแล้วก็เล็บดำประมาณนี้นะ เพราะว่ามันมียางคล้ายๆยาง แต่เขาเรียกว่าเห็ดนํ้านมนะคะนะ เดี๋ยวแม่บ้านจะล้างค่ะ ได้มาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเห็ดหาดหรือเห็ดนํ้านมของเรานี่แหละค่ะแม่บ้านก็เปิดใส่น้ำมันใส่พริกไทยแล้วก็ใส่กระเทียมผงลงไป เอาลงไปคั่วใส่เลยค่ะ คั่วเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ อันนี้แม่บ้านคั่วใส่พริกไทยแล้วก็กระเทียมนะคะกระเทียมแบบว่ากระเทียมแบบ ผงอะนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอจัดแจงครัวให้เรียบร้อยแล้วมานั่งกินด้วยกันเนาะค่ะเนาะได้ค่ะครัวเรียบร้อยค่ะตักใส่จานไปนั่งกินเลยค่ะ หน้าตาคั่วเห็ดนํ้านมเห็ดหาดค่ะใส่พริกไทยดำค่ะว่ามันคือ รสชาติมันคือหยังเนาะค่ะเนาะ รสชาติคล้ายๆเห็ดดินแม่บ้านว่า คล้ายๆเห็ดดิน แต่ว่าแซ่บตรงที่เราเอาพริกไทยดำลงไปนั่นแหละค่ะ ก็แซ่บเหมือนกันค่ะเหมาะกับการตำแจ่วเนี่ยใส่น้ำปลาร้าลงไปข้าวเหนียวคุยนี่สุดยอดเลย ว่าจะตำแจ่วนั่นน่ะ ครั้งแรกที่กินค่ะ ครั้งแรกที่แม่บ้านกินเห็ดนํ้านมหรือเห็ดหาดค่ะ แม่บ้านว่าเหมาะกับการตำแจ่วน้ำปลาร้าข้าวเหนียวคุยแซ่บๆ ยิ่งกินยิ่งอร่อย ต้องไปเก็บมาตำแจ่วแล้วค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ หน้าตาเห็ดหาดคั่วใส่พริกไทยดำ เกลือ ผงกระเทียม คั่วแบบง่ายๆค่ะ พ่อบ้านบ่อยู่น้องณลินบ่อยู่ค่ะ สองพ่อลูกไปส่งน้องณลินไปเรียนว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวแม่บ้าน <laughs> ขอตัวก่อนนะคะ เห็ดหาดครั้งแรกในชีวิตของแม่บ้าน แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บเหมือนกันค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติแม่บ้านก็บอกไม่ถูกนะคะว่ามันออกยังไง รสชาติยังไง แต่ว่ารู้สึกว่า มันจะออกแบบคล้ายๆ แบบว่าเห็ดดินนะคะ คล้ายๆ เห็ดดิน ถ้าเอาไปตำแจ่ว ตกลาวบ่เป็นหยังค่ะ คนอีสานเนาะ จะให้เว้าไทยมันก็บ่คล่องค่ะ เอาไปตำแจ่ว หรือเอาไปตำน้ำพริกประมาณเนี้ยจะอร่อยค่ะ ใส่น้ำปลาแดกเยอะๆ ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ จะอร่อยค่ะ แค่คั่วเฉยๆ ก็ยังอร่อยแล้ว ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมล่ะค่ะ กด thumb up ให้กับแม่บ้านอเมริกานะคะ เพื่อจะได้เป็นการมองเห็นคลิปของแม่บ้าน นั่นนะ นั่นนะ นั่นละค่ะ โอ้ย ไปละ แซ่บอีหลีค่ะ ครั้งแรกก็แซ่บติดใจอีหลีค่ะ ครั้งหน้า ครั้งสอง ครั้งสามก็ต้องมีมาแน่ค่ะ เห็ดนํ้านมหรือเห็ดขาด หรือเห็ดหาดต้องมาแท้แน่นอนค่ะ ครั้งแรกติดใจเลยค่ะ ไป